สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปฝึกทำข้อสอบ NT ประถมศึกษาปีที่ 3 แบบทดสอบความสามารถด้านเหตุผลกันค่ะ มีแบบทดสอบทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำข้อสอบกันค่ะ ข้อสอบข้อที่ 1 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 2 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 3 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 4 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 5 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 6 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 7 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 8 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 9 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เราไปทำข้อสอบข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบข้อที่ 10 เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เราไปเฉลยคำตอบกันค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะ ฝากกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ